ว่าหลังจากมีการยุบพรรคก้าวไกลนั้น สถานะท่าทีการขับเคลื่อนของ สายสีส้มเนี่ย
อืม
เขาขยับมากน้อยแค่ไหนและทางการเมืองโดยเฉพาะ
ไม่
ผู้นำจิตวิญญาณสองคน
ครับ
ฝั่งธนาธรกับฝั่งคุณทักษิณเนี่ย เขามียังไงกันต่ออันนี้น่าสนใจ
ครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่ออนาคตใหม่เป็นก้าวไกลหรือพรรคประชาชนแต่เบื้องหลังคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจขับเคลื่อน
ที่น่าสนใจคือตอนนี้ดูเหมือนจะออกหน้ามากขึ้นนะ
สัญญาณเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
ครับ
ทำจดหมายเปิดผนึก
นี่ไงนี่ไง
นะเปิดผนึกนี่ไม่ต้องแจกที่ไหนเลยเปิดใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเปิดในออนไลน์ของพรรค
เออ
ใช่แล้วส่งผลไปที่ที่ไหน
นี่ไงนี่ไง
เป้าของเขาที่จดหมายเปิดผนึกส่งไปที่นายกรัฐมนตรีแพทองธาร
บอกว่าอย่าไปเอาเรื่องเทคนิคสิเอาเรื่องราคาที่คิดกับประชาชนใครถูกสุดควรจะได้
เออ
พลังงานคือการดึงมวลชนและประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกับการทิ่มแทงใส่รัฐบาลครับ
นี่คือสัญญาณของธนาธรทำไมออกตัวแรงในครั้งนี้ในทางการเมืองย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องวิเคราะห์เจาะลึกพรรคของสีส้มซึ่งตอนนี้อยู่ในชื่อพรรคประชาชนว่าหลังจากมีการยุบพรรคก้าวไกลนั้น
ครับ
สถานะท่าทีการขับเคลื่อนของ สายสีส้มเนี่ย
อืม
เขาขยับมากน้อยแค่ไหนและทางการเมืองโดยเฉพาะ
ไม่ อืม
ผู้นำจิตวิญญาณสองคน
ครับ
ฝั่งธนาธรกับฝั่งคุณทักษิณเนี่ย
อ่า
เขามียังไงกันต่ออันนี้น่าสนใจ
ครับ คือปฏิเสธไม่ได้เลยไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่ออนาคตใหม่เป็นก้าวไกลหรือพรรคประชาชนแต่เบื้องหลังคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ขับเคลื่อน
ขับเคลื่อน นะ
ผู้นำจิตวิญญาณ
ทั้งผู้นำจิตวิญญาณและขับเคลื่อนออกหน้าด้วย
ที่น่าสนใจคือตอนนี้ดูเหมือนจะออกหน้ามากขึ้นนะ
ครับ
ในการขับเคลื่อนและทิ่มมาที่รัฐบาล
อ่า เดี๋ยวจะมาบอกนะว่าทำไมถึงต้องออกหน้าแต่สัญญาณเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
ครับ
ทำจดหมายเปิดผนึก
นี่ไงนี่ไง
นะเปิดผนึกนี่ไม่ต้องแจกที่ไหนเลยเปิดใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเปิดในออนไลน์ของพรรค
เออ
ใช่แล้วส่งผลไปที่ที่ไหน
นี่ไงนี่ไง
เป้าของเขาที่จดหมายเปิดผนึกส่งไปที่นายกรัฐมนตรีแพทองธาร
หัวใจของจดหมายเปิดผนึกนั่นคือเรื่องของพลังงาน
คืออะไร โอ้นี่โดน
อ่า
พลังงานที่ตอนนี้จะมีการออกประกาศของกกพนะฮะ
ครับ
ที่จะให้มีการทำเอ่อเรียกว่าเปิดให้ประมูลเปิดให้เข้ามาบิดนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
เรื่องพลังงานสีเขียวอันใหม่เนี่ย
อ่า
สามจุดหก เมกะวัตต์แต่ว่า สามจุดหก พันเมกะวัตต์นะฮะ
เออ
ครับ
สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ซึ่งรอบแรกจะ สองพัน เมกะวัตต์
ครับ
ซึ่ง หลายอันเนี่ยมาจากเทคนิคอะไรต่างๆเป็นข้ออันเดิมที่ ห้าพันสองร้อย เดิมนะ
ครับ
ครับ
ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์เดิมแต่ธนาธรจดหมายเปิดผนึกนี่บอกว่าอย่าไปเอาเรื่องเทคนิคสิเอา
เออ
อ่า
เรื่องราคาที่คิดกับประชาชนใครถูกสุดควรจะได้
คือตอนนี้ดูแล้วเนี่ยธนาธรเนี่ยเจาะจงที่หัวใจที่เหมือนว่าเอา
ครับ
ซื้อใจประชาชน
ครับ
และมองว่าเรื่องพลังงานนี่เป็นส่วนสำคัญ
ธนาธรร้อง
และก็ให้มองให้มองข้ามพีรพันธ์ไปด้วยนะ
ร้อง ร้องขอไปนะบอกว่าให้ทบทวน
นี่
การเปิด การเปิด
อ่ะ
ประมูลรอบนี้ สามพันหกร้อย
ครับ
เมกะวัตต์
ครับ
ให้ทบทวนก่อนเพื่อไปดูเรื่องราคาเหมาะสมไหม
ครับ อืม
ถ้าดูแล้วเนี่ยเขาแบบจี้ทิ่มข้ามผ่านรัฐมนตรีพลังงานไปเลยนะ
ออกเขามองข้ามเลย
ผมจำเป็นต้องเรียนท่านนายกว่า
อ่า
อ่า
อำนาจในการหยุดยั้งและแก้ไขเนี่ย
อ่า ครับ
ไม่ได้อยู่ที่ท่านรัฐมนตรีก
ครับ
็คือรัฐมนตรีพลังงานนะแต่อยู่ที่ตัวท่านนายกในฐานะประธานกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเอานี่
อ่า ครับ ถูกต้องเพราะนายกเนี่ย
อ่า
นี่
เป็นประธานคณะกรรมการกพช
กพช
คือคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นรองประธานนะ
ได้ประชุมบ้างยังครับชุดใหญ่ชุดใหญ่
ไม่เคยเรียก
ยังไม่เคยเรียกประชุมครับ
ยังไม่เคยเรียกประชุม
ตอนนี้ยังไม่เพิ่งเริ่มได้สองเดือน
ยังไม่เคยเรียกประชุมครับ
ครับ
ยังวนมาไม่ครบ
อ่า
อ่า
เรื่องนี้ยังไม่ถึงคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
ครับ
อ่า
ที่ดิฉันเป็นประธาน
อืมหมายถึงนายกตอบ
นะ และ และได้มีการสอบถามกันอยู่ก่อนว่านายธนาธรจะออกมาเรียกร้องอะไร
คือตอนนี้เรื่องของเรื่องมันอยู่ที่กกพคือ
ครับ
อืม
กรรมการกำกับนโยบายพลังงานนะ
ครับ
ซึ่งจะตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยจะมีการยื่นบิดกันในปลายเดือนพฤศจิกายน
โอ้นี่ไม่ไม่นานนะนะ
ครับ
แต่อย่างที่ผมบอกนะมันไม่ใช่บิดรอบเดียว สามพันหกร้อย เมกะวัตต์
ครับ
อ่า
รอบแรกเขาจะให้ สองพัน เมกะวัตต์
เออ
กรณีนี้มันสืบเนื่องเป็นกระดานหกมาจากกรณีของเสี่ยเท้ง
ครับ อืม
หัวหน้าพรรคประชาชน
ครับ
ยื่นกระทู้สอบถามรัฐมนตรีพลังงานไปก่อนในดอกแรก
ทำในสภา
ธนาธรออกดอกสอง
แต่เท่าที่ดูนะครับ
โอ้นี่ ครับ
อืม
เท้งณัฐพงษ์ยื่นเนี่ยไม่มีน้ำหนักเท่าธนาธรออกมาเรียกร้อง
ถูก
แต่ว่ายังไงแล้วแต่เนี่ยเรื่องพลังงานตอนนี้เขาเดินเกมสองขา
ถูก
ครับ
คู่ขนานกันไป
อ่ะ
อ่ะ
ซึ่ง
ฝั่งเท้งเนี่ยก็เล่นในสภาไป
ซึ่งผมเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องพลังงาน
อืม
อันนี้เป็นนำนำร่องก่อน
อ่ามันเป็นจุดอะไรที่บอกว่าเรียกเรตติ้งหน่อย
แต่กรณีพลังงานมีผลทาง
เออ
ครับ
จิตวิทยากับประชาชนครับ
อืม
ครับ
เพราะประชาชนตอนนี้ทุกคนพูดกันเรื่องเดียวต้นทุนค่าไฟมันแพงแพงอ่า
แพง ทั้งประชาชนทั้งภาคอุตสาหกรรมพูดหมดนะ
ใช่ อ่ะ
เอามาดูเกมสองขาคู่ขนานยังไงฝั่งธนาธรเปิดเกมตรวจสอบการทำงานรัฐบาลนอกสภาเห็นยังเหมือนพี่ช้างว่า
ครับนะ ครับ
มากกว่าพลังงานนะต่อไปนะ
มากกว่า
เป้าหมายเพื่ออะไร
ดิสเครดิตนโยบายของพรรคเพื่อไทยเพื่อไทย
อ่า
อ่า
เปิดศึกการเมืองท้องถิ่น
อ่า
ไอ้นะเป็นกระดานหก
หน้าที่
ครับแล้วในสภาล่ะ
หน้าที่ของท่านหัวหน้าพรรคประชาชนเดินหน้าตรวจสอบการทำงานรัฐบาลในสภา
อ่าอ่า
อ่า
เตรียมข้อมูลอภิปรายไม่ไว้วางใจสมัยประชุมหน้า
สมัยประชุมหน้าเนี่ยเริ่มวันที่สิบสองธันวาคมนะ
เปิดเมื่อ นี่ไง
ใช่
นะ
ยาวไปถึงเมษายน
ครับ
ลงพื้นที่สร้างฐานเสียง
และเชื่อว่า
ครับ
สมัยประชุมหน้าเขายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะ
ครับ
มันจะมีเรื่องเลือกตั้งนายกอบจในต้นปี
เออ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
กุมภาเดือนกุมภา
กุมภาเพราะฉะนั้นจะได้เห็นการอภิปรายก่อนการเลือกตั้ง
เออนะ
ถามว่าทำไมตอนนี้ส้มเดินเกมทั้งในสภาและนอกสภาครับ
ครับ
เหตุผลมันมีว่าในปัจจุบันเนี่ย พรรคประชาชนเนี่ยไม่ popular ในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านเต็มรูปแบบ
เงียบไปเอาเป็นว่าเงียบเงียบไปเงียบไป
เงียบไป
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 อ่า
กระแสไม่ดีเท่าพรรคก้าวไกลที่พิธานำในขณะนั้นนะ
ถูก อ่ะ
ตอนนี้แดงส้มถือว่าลบกันเต็มรูปแบบไหม
ก็เริ่มสัญญาณแบบนั้นไม่เหมือนก่อน
นี่
ช่วงหลังเลือกตั้งใหม่ๆอันนั้นดูเหมือนจะมี
พี่วีดูสัญญาณได้จากนิรโทษกรรมครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้พรรคประชาชน ลบเต็มรูปแบบเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า แล้วก็ถ้า
ขณะที่เพื่อไทย
ขณะที่เพื่อไทยถอยหนึ่งหนึ่งสอง
อ่าถ้าลบกันเต็มรูปแบบเนี่ยเราเชื่อว่าในสภาที่เกมอารมณ์อร่วยกันในที่ผ่านมาจะเข้มข้น
เห็นไหม อ่า ครับ
อ่ะ
ขึ้น
อ่า
จับตาถ้าลบเต็มรูปแบบให้ดูสัญลักษณ์นะสัญญาณอะไรศึกในสภาจะเข้มข้นมากขึ้น
อ่ะ เออแต่จะเข้มข้นเท่าเพื่อไทยล่อเองหรือเปล่า
เออ
<laughs> เขาดีกันแล้วก็เ
รอ
อ่า
ขาดีกันแล้วยัง
รอดูสมัยประชุมหน้า
ครับ
จะมีการใส่ช้างคือสี่พรบนิรโทษกรรมเข้าสภากัน
อ่า ครับ
อภิปรายและซักฟอกแบบไม่เกรงใจที่ใช้บอกไม่เกรงใจเพราะก่อนหน้านั้นดูเหมือนว่าหลายๆเรื่องเขาจะคุยกันได้นะ
อ่า เขาคุยกันได้และก็คิดว่ามีโอกาสมาร่วมรัฐบาลกันได้
นี่
ก็เป็นความหวังทุกคนแหละ
เอ้าใครคุยกับใคร
ก็ไม่รู้ผู้นำจิตวิญญาณทั้งคู่ว่า
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อนะ
อเออเออเออ
อภิปรายซักฟอกแบบไม่เกรงใจเกมดิสเครดิตนอกสภาจะมากขึ้น
อ่า คือมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่น่าสนใจนะ นะ แล้วแล้ววันก่อนเห็นไปปั่นจักรยานแถวตากใบ
ใช่
อันนั้นส่วนหนึ่งไหมส่วนหนึ่งของเกม
โหส่วนหนึ่งครับ
นอกสภาไหม
มันถึงมีบริบทแล้วก็
มันให้จำไงว่าเรื่องตากใบ
วาทกรรมว่าด้วยเรื่อง บี อาร์ เอ็น ไงจำได้ไหมตอนนี้มีการผูก
อ่า
บี อาร์ เอ็น เข้ากับพรรคประชาชน
และก็จะไปพุ่งเป้าเนี่ยทั้งหมดไปที่กล่องดวงใจ
อ่า
โอ้โหนี่
ของพรรคของพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณ
ถูก
นี่ขนาดพลังงานนะยังจี้ไปที่นายกเลยแต่ที่จะจี้ไปที่รัฐมนตรีพลังงานนะ
อ่ะ อ้าว
เอ้า
จี้ไปนายกเลยนะ
แล้วเขาจี้ไปที่นายกแพทองธารและเข้ากล่องดวงใจไหม
เข้าเข้าเลยเข้าเลย
เห็นไหม
เออส่วนกันเรื่องของประชาชนหรือพรรคสีส้มตอนนี้ก็มองแล้วว่าเงียบไปเมื่อกี้พูดอะแต่แนวทางจะเร่งทำคะแนนมากขึ้นทำอะไรบ้าง
ครับ อ่ะ
ให้สสออกมาสะท้อนความบิดเบี้ยวของกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งตอนนี้ จับเรื่องของตากใบเป็นเรื่องที่จะเดินเกม
ถูกต้อง
ขั้นต้น
เออ
ตอนนี้กรณีกระบวนกระบวนยุติธรรมนะครับกลายเป็นจุดอ่อนที่ส้มกำลังถล่มแดง
ครับแปลแต่เพียงแต่ว่ารัฐบาลนี้โชคดีโชคดีนะผมไม่ได้บอกว่าทำดีโชคดีที่มีเรื่องดีไอคอนเนี่ยมันใหญ่กว่าตากใบ
อืม
แล้วก็
คนสนใจกว่าไม่ได้ใหญ่กว่า
แล้วก็เรื่องเดียคอนกับเรื่องของขโมยทอง
เอ้า
ครับขโมยหรอ
<laughs> ผมว่ากับเรื่องภรรยาบิ๊กตำรวจเนี่ย
อ่า
นั่นขโมยทองแล้ว
มากลบอยู่นะตอนนี้เออ
อ่า
และก่อนหน้านั้นก่อนที่ตากใบจะขาดอายุความเขาก็เสนอปอกพลกบ้างจี้ตัวผู้ต้องหาบ้างเสนอญัตติในสภาบ้างคือตอนนั้นเรื่องของตากใบเขาเร่งทำคะแนนมากนะคิดว่านะ
อ่า ครับ อืม
อ่า
แล้วก็หลังหลังจากนี้ซักฟอกเนี่ยจะมีเรื่องตากใบเข้าไปแน่นอนนะครับ
ครับ เขาบอกว่ากระบวนการทั้งหมด เป็นการกระตุ้นกระแสของสีส้มที่เฉาไปหน่อย
เฉาไปหน่อยใช่ไหม
เฉา
เฉาต้องบอกว่าเฉานะถ้าดู
ไม่เซ็กซี่ไม่เซ็กซี่
ก่อนยุบก้าวไกลเนี่ย
เปรียบเทียบเปรียบเทียบเลยเปรียบ
อ่า
อ่ะ
เทียบเลย
เปรียบเทียบเลยก่อนยุบก้าวไกลยุคคุณพิธาหรือคุณชัยธวัฒน์เนี่ยที่เป็นรอยต่อกันเนี่ยนะ
อ่า
กระแสคุณพิธามาแรง
เพราะครับที่คุณพิธามาแรงเนี่ยคุณธนาธรออกแรงน้อยมาก
ออกแรงน้อยมากสิ
ตอนนั้นไม่ไม่ออกแรงขนาดนี้นะ
ก็ไม่จำเป็นเพราะว่าคุณพิธาเนี่ย popular มากกว่า
เออเพราะฉะนั้นคุณธนาธรก็ไม่
อ่า
ครับ
ตอกแรง
ต้องบอกว่าคุณพิธาเนี่ย popular กว่าพรรค
โอ้สูงมาก ดูที่
อ่า
อ่า popular มากกว่าพรรคนะคะแนนนิยมมากกว่าพรรค
ตอนนั้นที่ ตอนที่โผล่มาสี่สิบกว่านะ
ครับ อ่า
สี่สิบกว่าพีคมากนะ
ใช่ใช่
อ่า
นะการอภิปรายและการให้สัมภาษณ์เนี่ยของคุณพิธามีความน่าเชื่อถือสูง
อืม
ตอนนั้นนะอันนี้
โอ้ยเขาไปเรียนคอร์สการเมือง
อ๋อที่ไอ้ที่นั่นไงฮาร์วาร์ดฮาร์วาร์ดอ่ะ
อ่าฮาร์วาร์ด
พี่วีไหวพริบปฏิภาณของพิธาและเสน่ห์ในตัวเนี่ยมันมีผลต่อคะแนนส่วนตัว
อืม
เออ
กลับมาในยุคเท้ง
ประชาชน
ยุคพรรคประชาชนเนี่ย
หลังยุบ
กระแสของณัฐพงษ์เสี่ยเท้งเนี่ยมันมีน้อย
อืม
ธนาธร
ความ ความมีเสน่ห์ของตัวเองอะน้อยธนาธรน่ะจึงต้องออกแรงเยอะ
อ่าถูกต้อง
อ๋อเรื่องแค่นี้นะ
อ่าต่อมาการเปลี่ยนตัวผู้นำเนี่ยทำให้กระแสพรรคตกไหม
มันแน่นอนทุกครั้งที่เปลี่ยนอะ
แน่นอนคือคือจำนะคุณทักษิณเนี่ยเขาพูดว่าพรรคเขาถูกยุบมาสามรอบพอสามรอบไปผู้นำมันหายไปสามรุ่น
อ่า อ่า
เออเออแต่ว่าตอนที่ยุบอนาคตใหม่เนี่ยเหมือนว่าจะแบบนั้นนะแต่คุณพิธาไม่ได้ตกไงแต่
อ่า อ่าเรตติ้งดี
อ่าไม่ได้ตก
มาครั้งนี้ที่คะแนนนิยมตกตก
อ่า
ครับ
ต่อมา
แล้วก็ ครับ
บทบาทของเสี่ยเท้งในการให้สัมภาษณ์ดูไหวพริบปฏิภาณ
ครับ อ่า
สามารถที่จะสร้างประเด็นอเจนดาขึ้นมาได้ไหม
ไม่ คือ
เบา
ถ้าไปดู เค พี ไอ เทียบกับคุณพิธามันก็ต้องเบาอยู่แล้ว
ถูก เอ้ามันก็ต้องเทียบกันปอนต่อปอนสิเพราะฉะนั้นบริบทว่าด้วยเรื่องของ
อืม
ตัวพ่อออกโรงเองเนี่ยมันจึงปรากฏไง
ครับ นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าลบเต็มที่แต่ทีนี้ย้อนหลังไปดูหน่อยนะ
ย้อนก่อนหน้านู้นนะ
อ่า
ย้อนก่อนหน้านู้นตั้งแต่หลังเลือกตั้งนี่มีดีลลับ
เออ
ระหว่างแดงกับส้มอยู่
เอามี
นะ
อ่ามี
มีมี
เรื่องการจับมือกันตั้งรัฐบาลนะ
ครับ
อ่าก็บอกว่าตั้งรัฐบาลแล้วก็หลังจากนั้นก็มีเยื่อใยกันอยู่เลยทำให้ไม่ออกฝ่ายค้านไม่เต็มสูบ
ตอนนั้นยังบอกเลยว่า
แสดงว่าการพูดคุยกันพูดคุยกันสองดอก
ครับ
ดอกแรกตั้งแต่ก่อนที่จะจับมือกันตั้งรัฐบาล
อ่า
อืม
ดอกหลังคือหลังจากจับมือกันตั้งรัฐบาลเพื่อไทยไปอยู่ในฝั่งอนุรักษ์นิยมแล้วก็พูดกัน
ก่อน ถูก ครับ ก็พูดกันว่าถ้าเพื่อไทยเนี่ย
อ่า
ถูกสลัด
ครับ
ก็มาร่วมกับเขาตั้งรัฐบาลได้
ไอ้นี่คือสองผู้สองผู้นำจิตวิทยาเนี่ยก็คุยต่างประเทศนะไม่ได้
โอ้โห
อ่า
คุยในเมืองไทยตอนนั้นใช่ไหม
นี่เขาโยนเบ็ดกันขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าว ก็ทอดไมตรี
อ่าอ่ะ
อภิปรายซักฟอกที่ผ่านมาก็ไม่เต็มรักษาความสัมพันธ์
ครับ
นี่ไง
ไอ้นี่เห็นเห็น
มันถึงออกผลมาที่การอภิปราย
ตอนนั้นคิดว่าจะร่วมกันผ่านกฎหมายนิรโทษกรรม
อ่า
เออ
คดีหนึ่ง
เพราะ
มาตราร้อยสิบกับร้อยสิบสอง
เพราะนิรโทษกรรมเนี่ยนะมันสมประโยชน์ทั้งคู่
แบบมีเงื่อนไข ครับ
ทั้งแดงและส้ม
ครับ
และการนิรโทษกรรมในรอบที่แล้วการรับพิจารณาผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญว่าด้วยเรื่องของการตรานิรโทษกรรมเนี่ย
ใช่ไหม
ครับ
เพื่อไทยวกเลี้ยวกลับกลางคันน่ะ
คำถามเมื่อก่อนนั้นนั้นก่อนเลือกตั้งแล้วก็ช่วงเลือกตั้งช่วงหลังเลือกตั้งนิดๆเนี่ยมีการคุยกันเนี่ย
เออ
ถึงตอนนี้ดีลนั้นเนี่ยล้มหรือยังคำถาม
น่าจะล้มแล้ว
ล้มแล้วเหรอ
ล้มแล้วเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่พี่โอบอกว่าเพื่อไทยวกกลับไปทั้งหมดเนี่ยคือปฏิบัติการเขาเรียกว่าถอนฟืนออกจากไฟ
เออ
ฮะ
เพราะถอนฟืนออกจากไฟไม่ให้ไฟลามตัวไม่ให้ไฟลามลูกสาว
เพราะ
และสัญญาณที่ล้มให้ดูแบบนี้สัญญาณสองสามเรื่องอันแรกเลยเนี่ยตีตกหกข้อสังเกตแนวทางศึกษา
<laughs>
อืม
ร่างพรบนิรโทษกรรม
ในพรบร่างนิรโทษกรรมที่ผลการศึกษาปรากฏว่ายังไงรู้ไหมเพื่อไทยลงคะแนนเห็นด้วยสิบเอ็ดเสียงครับ
คือคว่ำไปเลยนะคว่ำข้อสังเกต
ความไปเลยส่วนใหญ่และผลการศึกษานั้นเนี่ยคุณชูศักดิ์สิรินินเป็นประธานนะ
สิบเอ็ดเสียงครับ ถูกถูก
ก็มีคุณชูศักดิ์มีสิบเอ็ดคนอ่ะเพื่อไทยมีสิบเอ็ดคนอ่ะ
อ่า สิบเอ็ดคนแต่ว่าคุณชูศักดิ์เป็นประธาน
รับรอง
ร้ายกว่านั้นนะพี่ช้างช่วงเช้าตกลงกันเป็นแบบนี้
เออ
พอตอนโหวตกลับลำกันเป็นอีกแบบนึงกลับกันไม่ทัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
และก็ทำให้พอปฏิญานี้ทำให้แกนนำพรรคเพื่อประชาชนถล่มเพื่อไทยทันที
เออ
นี่แน่นอนครับตลงเลย
อ่า
อ่า
เห็นได้จากที่บอกเออพลังงานแล้วเดี๋ยวจะตามมาอีกหลายละลอกนะ
ครับ
ตอนนี้เพื่อไทยหลังจากถูกถล่มนิรโทษกรรมประชุมพรรคในรอบที่ผ่านมา
ครับ
ลงมติกันใหม่จะยกร่างพรบนิรโทษกรรมและให้อาจารย์ชูศักดิ์ทำหน้าที่ยกร่างอีกรอบหนึ่ง
เออ
เออ
พลิกไปพลิกมาเหมือนกันนะ
มันพลิกไปแต่ยืนยันได้ว่าไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองในนิรโทษกรรม
อ่า ครับ
เออ
อ่าเห็นไหมล่ะ
แล้วก็นอกจากไอในสภาแกนนำพรรคประชาชนออกมา
อ่า
บี้เพื่อไทยนั่นแล้วเนี่ย
ใช่
ในนอกสภาเนี่ยนะครับคุณธนาธรเป็นหัวหอกฟาดนายกอิง
ใช่
เออเออ
นี่ พลังงานคือตัวหนึ่งที่ดึงมวลชนเข้ามามีส่วนร่วมครับปฏิบัติการของธนาธรที่ทิ่มไปที่กล่องดวงใจของพรรคเพื่อไทยนั้นพลังงานคือการดึงมวลชนและประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกับการทิ่มแทงใส่รัฐบาลครับ
นี่คือสัญญาณของธนาธรทำไมออกตัวแรงในครั้งนี้และดีลต่างๆที่ก่อนหน้านี้ของสองผู้นำทางจิตวิทยานั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยล่มหรือไม่อันนี้น่าสนใจที่ทางการเมืองต้องเกาะติดต่อไปนะฮะ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ